ช่วงนี้แม่ผิวดีจนอยากมาอวดเลยค่ะ เห็นแม่สูงวัยแต่ก็ยังใส่ใจดูแลตัวเองอยู่นะคะ ยิ่งผิวหน้าเนี่ยสำคัญมากๆเพราะแม่ว่ามันเป็นสิ่งแรกที่ทุกคนต้องมองยังไงเราก็ต้องมั่นใจไว้ก่อนดีกว่าค่ะอายุเยอะสิ่งที่มาตามวัยก็คือความเหี่ยวความหย่อนคล้อยนี่แหละตัวดีความหมองคล้ำจุดด่างดำก็ตามมาทำให้หน้าเราดูแก่จนแม่มาเจอ
ยัง ค่ะ คือ อือ ทำ
PDRN เซรั่มตัวนี้แหละค่ะซึ่งเนื้อเซรั่มเขาเข้มข้นจริงๆ
ค่ะ
จะช่วยลดและป้องกันการเกิดริ้วรอยเป็นตัวยาเดียวกับเมโซลิจูชื่อดัง
เป็น
เข็มละลายมือเลยนะ ลูกสาวก็เลยแนะนำให้แม่ใช้ตัวนี้ แม่ทาทั้งเช้าทั้งเย็นเลย เนื้อเซรั่มนุ่มลื่นเกลี่ยง่าย ซึมลงผิวเราไว้แต่ความชุ่มชื่นยังอยู่ แม่มาสังเกตดูนะ พวกจุดด่างดำฝาหมองคล้ำคือหน้ามาดูสว่างขึ้นผิวเนี่ยมีความยืดหยุ่นชุ่มชื่นขึ้น
น่ะ
แบบลืมความแก่ไปเลยอะแม้ยิ่งใช้ผิวมันยิ่งกระชับ นุ่มเด้งเต่งตึง ตัวนี้เขามีสารอาร์จิไนน์ช่วยบำรุงและฟื้นฟูสภาพผิว ให้มีความยืดหยุ่นที่ดี แล้วก็เพิ่มความกระจ่างใสริ้วหลงริ้วรอยลดลงอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่คิดว่าจะได้ผิวย้อนไว้ขนาดนี้
ไม่
เป็นของดีที่แม่อยากแนะนำเลยค่ะ
เป็น